เอานะครับ บุฆยะห์หน้าที่16นะครับ ต่อจากเมื่อคืนเดี๋ยวจะนับบรรทัดนับแต่บนนะ บรรทัดที่11อยู่กลางบรรทัด อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม กอละมุศอนนิฟุเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา Dan disebut pada i'ab sunat wuduk daripada tiap-tiap barang yang ada khilaf. พี่น้องดูนะ และมีเอ่ยในกิตาบอิอาบว่าสุนัตวุดุหมายถึงสุนัตเอาน้ำละหมาด นะสุนัตวุดุ ซึ่งอุลามะฮุกุมสุนัตวุดุนี้เพื่อให้ ตัวเราผลขิลาฟ สุนัตวุดุอะไรนั้น Daripada tiap-tiap barang yang ada khilaf. Sunat wuduk ในทุกๆสิ่งที่มีขิลาฟ ขิลาฟอะไรนี่เดี๋ยวพี่น้องจะงง ที่มีขิลาฟอุลามะว่าถ้าทำสิ่งนี้บางอุลามะว่าเสียน้ำละหมาดบางอุลามะว่าไม่เสียนี่คือสิ่งอัดอขิลาฟเขาเรียก เมื่อสิ่งมีขิลาฟแบบนี้ มุศอนเนฟบอกว่าถ้าเราทำแล้วสุนัตเอาน้ำละหมาดถึงแม้ว่าในมัซฮับเรานี้ไม่เสียน้ำละหมาดก็ตามแต่สุนัตเพื่ออิกรอม คำพูดของ อุลามะที่ว่าเสียนั่นเอง เข้าใจนะครับ นั่นคืออิบารัตที่ว่า สุนัตวุดุ daripada tiap-tiap barang yang ada khilaf. ลืมจัดแจ้งนิดหนึ่งพี่น้อง วันนี้ก็ มีคนเข้าไปถมที่เขาถมให้สวยทั้งที่ที่ไม่ต้องถมแล้วนะ10 คันรถแล้ววันนี้ เขาก็เกลี่ยให้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าผมว่างอินชาอัลลอฮ์ผมจะไปไลฟ์สดในพื้นที่อีกทีหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง ก็มีพี่น้องก็ส่งความช่วยเหลือมาคนละนิดคนละหน่อย ก็ไม่เป็นไรนั่นคือจาริยะห์ของท่านนะครับ ก็คือเรื่องปกตินะครับเขาเรียกว่าเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน ผมให้ความกระจ่างความเข้าใจศาสนาให้มะริฟัตแก่ท่าน ท่านก็เกื้อหนุนผม ให้อยู่ได้ ให้ทำงานได้อะไรได้ก็คือเป็นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเขาเรียกนะ เพราะว่าเรานี้ไม่มีเงินใต้โต๊ะ ไม่มีเงิน ที่มาจาก ความมืดมาเพราะเราไม่เอาเงินแบบนั้น เราต้องการรักษาความจริงของศาสนาหัวใจเราจะต้องบริสุทธิ์ต่อสามารถจะจำฮุกกลมของอัลลอฮ์ได้มากและได้นาน และที่สำคัญความบารอกัตก็จะเกิดกับเรา ใครผีเข้าผีออกใครเจ็บป่วยหาสาเหตุไม่เจอ เราก็ทำน้ำให้เป่าให้อัลลอฮ์ก็ให้เห็นว่ามันหาย สาเหตุเพราะเรารักษาความจริงเราซักฟอกหัวใจของเราแต่ถ้าเราเที่ยวกินมอมแมมกินโมเมกินมุมมาม ไม่มีทางหรอกครับอัลลอฮ์จะให้นี่คือความจริงนะครับ ความรู้นี่ก็ค่อนข้างจะยากเลยนะความบารอกัตยากกว่าความรู้อีก ดูต่อนะครับ Bahawasanya benaso air sembahyang แท้จริงยอคลิโม เสียหายน้ำละหมาด ก็คือสิ่งที่มีคิลับ ว่าแท้จริงเสียหายน้ำละหมาด seperti เช่นอะไรที่ว่ามีคิลับว่าเสียหายน้ำละหมาด seperti makan daging unta คำนั้นอุนตอนะไม่ใช่อันตานะ เดี๋ยวไปอ่านอันตาแล้วนั่น อันตาแปลว่าท่านนะ <laughs> นี่อุนตอเช่น makan daging unta เช่นการกินเนื้อ อูฐ อุนตอนี่อูฐ กินเนื้ออูฐมีบางอุลามะฮุกกมเสียน้ำละหมาด เข้าใจนะครับ แต่มัซฮับชาฟีอีไม่เสียนะแต่มัซฮับฮานาฟีเสียนะครับ ซึ่งคีลาฟแบบนี้นะบารังอัดอคีลาฟนี่เมื่อเรากินสุนัตเอาน้ำละหมาดทั้งที่เรามีแล้วนะ เข้าใจนะครับเพื่อจะรักษาคีลาฟ ด้วยความละเอียดละอออุลามะใส่เราไม่อยากให้เราตายไปในสภาพที่ขาดทุน ด้วย ทั้งที่เรามัซฮับชาฟีอีเราไม่ทำก็ไม่เป็นไร นะ Dan menyentuh faraj binatang และก็ไปกระทบไปจับไปต้องอวัยวะเพศของสัตว์ ไปจับไข่แมว <laughs> สมมุตินะครับ ทั้งที่มัซฮับของเราไม่เสียน้ำละหมาดจับไข่แมว ที่เสียคือจับด้วยฝ่ามือไม่มีอะไรรองรับไปจับซะกาตลูกหลานอาดัมไอ้นั่นเสีย แต่ถ้าไข่แมวแมวไม่ใช่ลูกหลานอาดัมไม่เสีย แต่ก็มีอุลามะอื่นบอกว่าเสีย เลยมัสอะละห์นี้คิลาฟเมื่อคิลาฟ ถ้าเราไปจับไข่แมว ไข่วัว ไข่ม้า สุนัตเอาน้ำละหมาดเข้าใจนะครับ Dan baligh dengan tahun และคนที่อายุถึงเข้านิ บรรลุตามศาสนบัญญัติด้วยปี สุนัตเอาน้ำละหมาดเช่นกัน ด้วยปีก็คือ15ปี ไม่ฝันขี่ช้างผู้ชายคนนั้น15ปี ครบ สุนัตเอาน้ำละหมาด ผู้หญิงคนนั้นไม่มีประจำเดือน13ก็แล้วก็ไม่มี ตัวก็ไม่ใช่เล็ก14ก็แล้วก็ไม่ใช่มี15ก็ไม่มีอีกเลยบาเล็กด้วย อายุครบ15ปีซึ่งอายุครบ15ปีนี้บางอุลามะว่า จะต้องเอาน้ำละหมาดนะเสียน้ำละหมาด ด้วยแต่มัซฮับเราไม่เสียนะนี่แหละคือมีคิลาฟเมื่อมีคิลาฟสุนัตเอาน้ำละหมาด Dan muntah และก็อ้วก อ้วกเนี่ย จากปกติอ้วก ไม่เสียน้ำละหมาดในมัซฮับชาฟีอีนะ มัซฮับชาฟีอีจะเสียก็คือคูรูจุชัย มินซาบีไลนีอันนั้นเสีย มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดวัตถุหนึ่งวัตถุใดออกจากสองทาง ประตูหน้าหรือประตูหลัง อะไรออกเสียหมด ลมออกก็เสีย น้ำออกก็เสียอะไรออกเสียหมด แต่ถ้าอ้วกล่ะมัซฮับเราไม่เสีย แต่ทำไมอิจมะไหมล่ะไม่ใช่อิจมะเรื่องนี้คิลาฟมัซฮับฮานาฟี เลอ เสียน้ำละหมาดนะ มุตอล่ะก็ชัดเจนเข้าไปอีก ทีนี้ของคิลาฟแบบนี้แหละถ้าเกิดกับเรา เจ้าของกีตาบบอกว่าสุนัตเอาน้ำละหมาด Dan keluar suatu daripada tempat yang tiada batal wuduk และก็มีสิ่งหนึ่งออกจากรูที่ไม่เสียน้ำละหมาด รูที่เสียน้ำละหมาดก็คือสองรูซาบีไลนี่รูหน้าและก็รูหลัง ขี้มูกออกเสียไหมน้ำละหมาดไม่เสีย ขี้หูออกเสียไหมน้ำละหมาดไม่เสียแต่มีบางอุลามะว่าเสีย เลยเมื่อถ้าเรามีน้ำละหมาดแล้วสั่งขี้มูกออกสุนัตเอาน้ำละหมาด เข้าใจหรือยังทีนี้ นั่นแหละที่อิบารัตกล่าวเมื่อกี้ว่า Sunat wuduk daripada tiap-tiap barang yang ada khilaf. เข้าใจอย่างที่นี่ Dan kerana membaca Quran และเพื่อจะอ่านอัลกุรอานก็สุนัตเอาน้ำละหมาด ฟังให้ดีนะนี่อ่านอัลกุรอานนะไม่ใช่จับต้องนะถ้าจับต้องวาญิบต้องมีน้ำละหมาด อ่านตรงนี้ไม่ถึงอ่านปากเปล่า คนนั้นอยู่เฉยๆเขาว่างเขาอยากจะอ่านกุลฮูสุนัตไปเอาน้ำละหมาด ถ้าไม่เอาบาปไหมไม่บาปสุนัตเอาฟังให้ดีฟังให้ชัดนะ สุนัตเอา อยู่เฉยๆอยากอ่านสุเราะห์บากอเราะห์ ไม่ได้จับต้องก็สุนัตเอาน้ำละหมาดอยู่เฉยๆไม่อยากเวลาให้ผ่านเปล่าๆอยากจะอ่านวากีอะห์ก็สุนัตเอาน้ำละหมาด เข้าใจหรือยังทีนี้ นี่ในงี้อ่านอย่างเดียวนะคุณอย่าไปสับสนกับว่าไปจับต้องนะจับต้องนะวาญิบต้องมีน้ำละหมาดนะไปทูลอัลกุรอานจับอัลกุรอานนั้นวาญิบต้องมีน้ำละหมาด ที่อิบารัตกิตาบนี่membaca Quran นี่ไม่ถึงอ่านปากเปล่า อย่าไปสลับกรณีอย่าไปมั่วนะ Atau hadis หรือฮะดีษ อยู่ดีๆจะอ่านฮะดีษจะทวน เราจำฮะดีษมามากนี่ จำสักหมื่นฮะดีษเราก็ต้องทวนบ่อยที่นั่น จังหวะไม่มีน้ำละหมาดอยากจะทวนสุนัตไปเอาน้ำละหมาด Atau riwayatnya riwayat hadis. ไม่ได้จะอ่านฮะดีษแต่จะอ่านสายรายงาน ก็สุนัตมีน้ำละหมาดเช่นกัน <laughs> Dua riwayat. เนี่ยพอเอ่ยริวายะตรงนี้เนี่ยเราคนยุคอาคิรซามาน จบเลยจบแต้มเราไม่รู้เรื่องเลยริวายะ นี่คือความจริงนะครับ เลยอุลามะบันทึกตั้งแต่เดิมเนี่ยระดับหะดีษเป็นยังไงถ้ามาซอฮีฮ์ก็ซอฮีฮ์นั่นแหละ ถ้าระดับมาฮัสซันก็ฮัสซันนั่นแหละ ถ้าระดับมามัชฮูรก็มัชฮูรนั่นแหละ ถ้าระดับมาดออิฟก็ดออิฟนั่นแหละ ถ้าระดับมากอริบก็กอริบนั่นแหละ ถ้าระดับมา อาซีซก็อาซีซนั่นแหละ ระดับมาอาฮัดก็อาฮัดนั่นแหละ แล้วแต่ระดับของหะดีษมายังไงก็อย่างนั้นเราไม่รู้เรื่องจริงๆ เพราะเราคนยุคอาคิรซามาน สายรายงานเราไม่รู้เลย เมื่อเป็นเช่นนี้เราต้องรู้จักตัวเอง อย่าไปข้ามหัวอุลามะอุลามะว่าซอฮีห์ไอเราไปตามอัลบานีไอคนบ้าไม่รู้เรื่อง นักซ่อมนาฬิกา ไม่ชอบ หะดีษนี้ กดระดับจากซอฮีฮ์เป็นดออีฟ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ หะดีษนั้นอุลามะมาตั้งแต่เดิมว่าดออีฟแต่ชอบขึ้นปัดขึ้นเป็นซอฮีฮ์ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นี่แหละครับยุคอาคิรซามาน ถ้าตัวเองมีความรู้ยุคสมัยก่อนเกิดยุคสมัยก่อนยุคซะลาฟุสซอและห์เราจะไม่ว่าจะไม่ตำหนิเลย แต่นี่ตัวเองเกิดในยุคอาคิรซามาน และไม่ใช่เรียนอะไรมากมายซ่อมนาฬิกานี่ แต่เสือกเขาเรียกกัน ตายในปี 1333 ศตวรรษที่14จากกิยามัตมารอมารอแล้ว อัลลอฮุอักบัรนี่แหละคนสมัยนี้ แต่ขนาดนี้ยังมีคนหลงจะไปตามอยู่นะ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์น่าเอ็นดูนี่ อุลามะหะดีษมุฮัดดิซูนบุคอรีน มุสลิมนติรมิซีน นู่นแหละคนยุคซะลาฟุสซอละห์ อันนี้ไปอัลบานีมาเป็นอุลามะหะดีษ อิชมันบ้ากันใหญ่เลยคนยุคนี้ เนี่ยแต่มันก็ไม่แปลกมันลัทธินี่มันลัทธิมั่วอยู่แล้วไม่งั้นมันไม่เอาแหละคนเรียนสามัญเที่ยวไปขี้หกชาวบ้านอยู่บนเวทีเปล่าเปล่าเปล่า เอ็นขึ้นคอเลยอย่าวิ่งอาหรับกิตับอ่านไม่ได้สักตัวนึง เที่ยวมาขี้หกให้ชาวบ้านฟัง โอ้จาดน่าอินดู ถามจริงๆสายอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ในยุคอัลบานี ใครบ้างยอมรับว่าอัลบานีเป็นคนมีความรู้ ไม่มี เช่นเดียวกันในยุคมุฮัมมัดบินอับดุลวะฮับนะ ที่เกิดในปี 1115 เสียชีวิตในปี 1206 ต้นศตวรรษที่ 13 แล้วเนี่ยกอรุณที่ 13 แล้วเนี่ย ในยุคสมัยแกใครบ้างยอมรับว่ามุฮัมมัดบินอับดุลวะฮับคือคนอาเลมคนหนึ่งไม่มี แต่พวกนี้ดันมาดันกันเองมายอกันเองนี่ เหมือนมันยกยอไอ้ควายสายบุรีนั่นแหละ เจอตัวจริงพี่น้องเอาฟาริดอให้ควายสายบุรีอ่านสักสองบรรทัดพอ ยังอ่านไปสักตัวที่ แต่พวกมันพวกละที่วะฮาบียะห์ละนะตุลลอฮ์ยกย่อง เนี่ยมันคือจุดอันตรายทำให้สังคมนั้นป่วน ทำให้บาโลลงมายังไงได้ ไอ้คนที่มีความรู้มันกดเพราะไม่ใช่พวกมัน แต่ถ้าสายของมันจะเฮสั่งมันยก ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์น่าอินดูคนป่านนี้ พี่น้องครับ ผมมีประสบการณ์จริง มีวะฮบีนี่แหละ ตั้งเป็นอยู่ในกลุ่มสภาอุลามะของพวกเขาช่วยจัดการเกี่ยวกับใครมาฟ้องร้องหย่าร้างมาทำการนิกะห์ ทีนี้ปรากฏว่ามีอยู่เคสหนึ่ง นี่ผมไปเจอกับตัวเองเลยนะ เรื่องของเรื่องสามีภรรยานี่มีปัญหากัน มีปัญหาไม่ใช่เรื่องอะไรมาก ภรรยานี่ออกจากบ้านไม่รู้ไปไหน ไม่รู้ไปไหน สามีเนี่ย คือไม่รู้พอกลับมาบ้านภรรยาไม่อยู่ ทีนี้ กองแกงตอนหลังเนี่ยภรรยานี่อยากจะเลิกแต่สามีไม่ยอมเลิกภรรยาก็ไปฟ้อง ไปฟ้องที่เขาฟ้องกัน เข้าใจนะครับ ทีนี้ เขาก็สืบไปสืบมา สืบภรรยาเสร็จเขาสืบสามี สามีว่า สามีก็ใจกว้างนะเขาว่าถ้าเขาผิดอนุญาตให้จัดการได้เลย และทีนี้ ไอ้ฝ่ายคนที่จัดการที่อยู่ฝ่ายชะรีอะห์อะไรกันแล้วพูดแอฝ่ายชะรีอะห์ ด้านไปบอกว่าภรรยาออกจากบ้านไม่ขอสามีไม่เป็นไร ไอ้เราฟังจากหูเอง เพราะว่าใช่เหรอพันนั้นเหรอศาสนาเราบอกอย่างนั้นเหรอ อ๋อแอะอ๋อแอะอ๋อแอะ ปรากฏว่าคนที่พูดที่อยู่ฝ่ายชะรีอะห์กีตับยาวีนี่มันยังอ่านไม่ได้ที่ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์น่าอินดูนี่ แต่นั่นแหละ คือลัทธิวะฮบีมุจัสซิมะห์ดอลาละห์ละนะตุลลอฮ์นี่มันยกคนของมัน จนเราต้องเปิดในกีตาบ ให้แหล่ในกีตาบ กัสปุลลิซามให้แหล่ ต้นแหล่นี่ ในตัวบทหะดีษว่าไงอุลามะอธิบายว่ายังไง ฮะดีษที่ว่านบีว่าอายุบราอัตินมาตัต ฮาจิรัตฟิรอชซาวจิฮาละอันัตฮัลมาลาอิกะตุฮัตตาตัสบะฮานะฮะดีษแบบนั้นนะ ที่นบีว่าผู้หญิงคนใดก็ตาม อย่าว่าแต่จะออกจากบ้านเลยขนาดอยู่ในบ้านเดียวกันแต่นอน ห่างจากสามีสามีไม่อนุญาต อยู่ในบ้านเดียวกันนี่ แต่นอนห่าง ละอานัตฮัลมาลาอิกะตุสสมาอิวัลอัรฎ์นางจะถูกสาปแช่งด้วยบรรดามาลาอิกะฮ์ฮัตตาตัสบะฮะจนกระทั่งถึงเช้า แล้วคุณเอาจากไหนว่าภรรยาออกจากบ้านไม่ต้องบอกสามีได้คุณเอาจากไหน มองตาผมกิ๊บปักกิ๊บปักกิ๊บปัก ปรากฏว่ามันอ่านยาวีได้กระท่อนกระแท่นกระท่อนกระแท่น แต่มันถูกสถาปนาอยู่ฝ่ายวิชาการแล้วนะ เนี่ยคือสายวะฮบีมันจะเป็นอย่างนี้มันจะยอแต่คนของมันมันจะยกแต่คนของมัน เนี่ยว่าลัทธินี้ลัทธิชั่วร้ายที่สุดลัทธินี้เป็นมะเร็งของสังคม สังคมไหนมีลัทธินี้สังคมนั้นป่วยและป่วยหนักด้วย โอ้น่ากลัวน่ากลัวจริงๆคนสมัยนี้ อย่าไปเลี้ยงพี่น้องยิ่งเฉพาะลูกศิษย์ผม ต้องมีความกล้ามีสัจจะเหมือนครูดิ ถ้านับผมเป็นครูนับผมเป็นอาจารย์นับผมเป็นบาบอต้องจริงอย่างที่ผมจริง อย่าไปกลัวไอ้พวกบ้าๆเหล่านี้ ดูต่อ Dan mengajar ilmu และสอนอิลมู ไม่มีน้ำละหมาดสอนอิลมูแบบนี้ สุนัตเอาน้ำละหมาดไม่เอาบาปไหมไม่บาปมันสุนัตเข้าใจนะแต่ถ้าเอาล่ะได้ผลบุญDan masuk ke masjid และเวลาจะเข้ามัสยิดก็สุนัตเช่นกันเอาน้ำละหมาด ไม่มีน้ำละหมาดเข้าได้ไหมได้ แต่ถ้ามีมันดีกว่า Atau iqamah หรืออิกอมะห์ จากกอมะห์ก็สุนัตมีน้ำละหมาด แต่ด้วยAtau bang atau iqamah บัง หรืออาซานและก็อิกอมะห์ อาซานก็สุนัตมีน้ำละหมาดไม่มีน้ำละหมาดซออาซานอิกอมะห์สุนัตมีน้ำละหมาดไม่มีน้ำละหมาดก็ซออิกอมะห์ Atau khutbah yang lain daripada Jumaat หรือจะอ่านคุตบะห์อื่นไปจากคุตบะห์จุมอะห์ คุตบะห์จุมอะห์วาญิบต้องมีน้ำละหมาดนะเพราะคุตบะห์จุมอะห์ดุจประดัง2 รอกอะห์ ฉะนั้นวาญิบต้องมีน้ำละหมาดไม่มีน้ำละหมาดจะอ่านคุตบะห์วันศุกร์ไม่ได้ และคุตบะห์อื่นล่ะคุตบะห์อื่นไม่เป็นไรคุตบะห์นิกะห์ คนก็จะมานิกะห์ ที่มาว่ายูซุฟช่วยอ่านคุตบะห์ให้หน่อยดิ สุนัตเอาน้ำละหมาด ถ้าไม่เอาได้ไหมไม่เป็นไรไม่บาป เข้าใจนะแต่ถ้ามีมันดี Dan ziarah kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam และสุนัตมีน้ำละหมาดเช่นกัน ทำการซิยาเราะห์ทำการเยี่ยมเยียนกูโบนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เวลาเราไปมะดีนะห์เนี่ยจะเยี่ยมกูโบนบีน้ำละหมาดเราไม่มีสุนัตเอาน้ำละหมาดก่อน Dan ziarah segala kubur และจะซิยาเราะห์บรรดากูโบร์มุสลิมีนมุสลิมาต ซิยาเราะห์กูโบร์ กูโบร์ปะเรากูโบร์โตเรากูโบร์เพื่อนเรา สุนัตมีน้ำละหมาดในการซิยาเราะห์กูโบร์ ไม่มีได้ไหมได้แต่ไม่ดี เพราะสิ่งเหล่านี้สุนัตเราอย่าลืมต้นขั้วถ้าทำแล้วได้ผลบุญถ้าไม่ทำ เราก็ไม่ได้ผลบุญ Dan telah menghimpunkan Zainul Iraqi และได้รวบรวมด้วย Zainul Iraqi ว่า tempat yang dituntut wuduk สถานที่ที่ใช้ให้เอาน้ำละหมาด ใช้ให้มีน้ำละหมาดนะ Maka mehingga kira-kira 40 tempat ด้วย มีมากจนถึง kira-kira นับดูแล้ว40 tempat 40 แห่ง นั่นไซนุลอิรอกี กล่าวว่าสถานที่ที่ใช้ ให้มีน้ำละหมาด ไม่ใช่ให้ไปเอาน้ำละหมาดจุดนั้นไม่ใช่นะก็คือให้เรามีน้ำละหมาดมีอยู่40แห่ง20 dituntut ambil wuduk di hulu daripadanya 20แห่ง ใช้ให้มีน้ำละหมาดก่อน daripadanya daripada buat สิ่งนั้นก่อนที่จะทำสิ่งนั้น Dan 20 kemudian daripadanya และอีก20หลังจากที่ทำเสร็จแล้ว เข้าใจนะ เราไปแบกมายะแบกเสร็จไปเอาน้ำละหมาด นั่นแหละ ส่วนเราจะอ่านอัลกุรอานอ่านปากเปล่านะให้มีน้ำละหมาดก่อนและอ่าน ไม่ใช่อ่านเสร็จเขาไปเอาน้ำละหมาดไม่ใช่ นะต้องเข้าใจตรงนั้นให้ดี ได้เลยแหละ Demikian lagi dituntut tayamum gantinya apabila ketiadaan air. อยากจะให้บรรดาศิษยานุศิษย์และผู้ที่ติดตามฟัง เก็บเอาไว้เก็บไฟเอาไว้แล้วก็แชร์ให้เยอะๆและก็พยายาม ฟังให้เข้าใจนะ ถ้ารอบแรกไม่เข้าใจก็ทวนเป็นรอบสอง สุดท้ายนี้ขอพระองค์อัลลอฮ์ประทานความเข้าใจความจำที่ดีแก่ทุกท่าน ให้ประสบแต่สิ่งที่ดีและปกป้องสิ่งที่ไม่ดีวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์วัลลอฮุอาลัม Allah ya Allah ya Rabbi ya Allah ya Karim.